วันนี้ก็มาดูแผงทะเลกันนะ อันนี้คือร้านประจำสมัยเป็นพลทหารมาซื้อประจำเลย วันนี้ก็แวะมาซื้อเสื้อหนึ่งตัวเป็นเสื้อกองทัพเรือนะ มาดูของกันเลยนะ ของก็จะมีพวกกระเป๋านะผมพวกมาม่าของกินขนมน้อมแนมต่างๆ เครื่องหมายหรือยาสามัญประจำบ้านต่างๆนะก็สามารถมาซื้อได้นะผมสำหรับทหารใหม่นะครับผมก็ยังไม่อนุญาตให้มาลงแผงอันนี้เรียกว่าแผงทะเลนะส่วนทหารที่ขึ้นกองร้อยไปแล้วสามารถมาได้ตามปกติเลย ก็จะมีของต่างๆเลยมีพวกหมวกต่างๆนะสกรีนสวยเขียนว่าผู้ช่วยครูฝึกก็มีกองทัพเรือก็มีหมวกลายพรางก็มีมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีเสื้อวอร์มนอยนะผมสามารถสลักชื่อตัวเองได้ มีเสื้อหลักสูตรต่างๆ หลักสูตรล่มนะรีคอนนะหรือว่าจะเป็นเสื้อซับในกางเกงนะหลากสีอันนี้ก็ซื้อกางเกง ขาสั้นนะกางเกงขาสั้นมีสีครีม สีกรม สีพรางก็มีพรางนี่จะเป็นพรางของทอนะอาจจะเป็นพรางของกองเรือก็ใส่ได้เหมือนกันนะเรามาดูฝั่งนี้กันเลยนะอ่ะป้ามีอะไรแนะนำไหมก็คือจะบอกให้ป้าเนี่ยฝากร้านแต่ป้าเขาไม่ฝากไว้เป็นไงก็อาจจะพูดให้ป้ากันนะก็คือที่นี่ก็คือแผงทะเลก็ป้าเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่เช้าๆเลยจนถึงไม่มีคนอยู่แหละถึงประมาณ2 ทุ่มนะที่ดึกสุดตอนสมัยพลทหารก็อันนี้ก็ซื้ออุดหนุนป้ามาแวะมาก็มาอุดหนุนป้าหน่อยแล้วกัน